สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวหลายดวงโคจรในตำแหน่งที่ค่อนข้างนิ่ง ชีวิตเลยออกแนว เรื่อยๆ แต่ไม่เรื่อยเปื่อย บางเรื่องดูธรรมดา แต่ซ่อนโอกาสดีๆ เอาไว้ ใครมีสติก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้สวยค่ะ ดวงด้านการงาน การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น เรียบง่าย ไม่หวือหวา เป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานประจำ ทำงานตามหน้าที่ ยังไม่เหมาะกับการเร่งขยับหรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ งานอาจไม่ตื่นเต้น แต่ข้อดีคือไม่วุ่นวาย ไม่มีดราม่า เรียกว่าทำงานไป ยิ้มไป ใจไม่สั่น ใครหวังโปรเจกต์ใหญ่อาจต้องรออีกนิด เดือนนี้เน้นสะสมผลงาน เก็บแต้ม เก็บแรงไว้ก่อนนะคะ ดวงด้านการเงิน ข่าวดีอยู่ตรงนี้ค่ะ เดือนนี้มีเกณฑ์โชคทางการเงิน อาจเป็นเงินพิเศษ เงินจู่ๆก็เข้ามา หรือได้ของมีค่าจากความบังเอิญแบบงงๆ ใครที่รอเงินค้าง เงินคืน หรือผลตอบแทนบางอย่าง มีโอกาสได้ข่าวดี แต่ขอเตือนนิดนึงนะคะ เงินมาไวก็อย่าใช้ไว เพราะชาวราศีมีนใช้เงินเก่งพอๆกับเก่งใจอ่อนเลยค่ะ ด้านความรัก คนมีคู่ ระวังคำพูด อารมณ์ และความเข้าใจผิด มีเกณฑ์ทะเลาะแรงจนถึงขั้นแตกหัก บางคู่เป็นเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ บางคู่เป็นเรื่องเล็ก แต่ใจไม่เล็ก แนะนำว่าก่อนจะพูดอะไรแรงๆ ให้ถามตัวเองก่อนว่า พูดแล้วได้แฟนหรือได้ชัยชนะ คนโสด เดือนนี้ยังอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากมีใครมาปวดหัวเพิ่ม โหมดที่เปิดใช้คือ โสดอย่างสงบ มีคนเข้ามาก็เฉยๆ เพราะใจยังอยากพักค่ะ
ด้านสุขภาพ เดือนนี้ต้องระวังอุบัติเหตุเป็นพิเศษ โดยเฉพาะจากความรีบ ความเผลอ หรือความชิลเกินไป เดินดูทาง ขับรถ อย่าคิดอะไรเพลินเกินเหตุ ไม่ถึงกับหนักหนา แต่ถ้าประมาทก็มีสิทธิ์เจ็บตัวเล็กๆ น้อยๆ
สรุปดวงราศีมีน เดือนกุมภาพันธ์ 2569 การงาน เรื่อยๆ สงบ ไม่มีดราม่า การเงิน มีโชค มีลาภ แต่อย่าใช้เพลิน ความรัก คู่รักระวังแตกหัก คนโสดแฮปปี้กับความโสด สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุจากความเผลอ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านใช้เดือนนี้อย่างมีสติ มีรอยยิ้ม แล้วโชคดีจะว่ายเข้าหาเองค่ะ หากชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ